รายการ ECO Home
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเต้ามีแบบบ้านประหยัดพลังงานหลังใหญ่ขนาด 300 ตารางเมตรค่ะ ซึ่งเป็นแบบบ้านที่ชนะเลิศระดับประเทศนะคะ ของโครงการประกวดออกแบบบ้านประหยัดพลังงาน และมีประสิทธิภาพมาฝากกันค่ะ
ผู้ที่ออกแบบมาเนี่ยได้พยายามทำบ้านที่มีแรมแล้วมีความน่าอยู่นะครับในแง่ว่าการใช้ประโยชน์จากแรมที่ไม่ใช่เป็นแค่ circulation การที่ยกพื้นสูงขึ้นมาเรารู้แล้วว่าเป็นเรื่องของการที่จะป้องกันน้ำท่วมได้ด้วย คนแก่อยู่ได้ด้วยน้ำท่วมได้ด้วย การระบายอากาศธรรมชาติเกิดขึ้นได้ด้วย เรียกว่าครบถ้วนทุกประเด็นของบ้านที่ควรจะมีในปัจจุบันนี้
ก็ใช้ศักยภาพของธรรมชาติในการช่วยให้ ใช้พลังงานน้อยลงครับใช้ เรื่องของลมทิศทางของแสงนะครับใช้ให้เกิดประโยชน์
การที่เรามีคอร์ดตรงกลางทำให้เกิดพื้นที่ตรงกลางในเรื่องของการใช้แสงธรรมชาติในเรื่องของ ventilation ในเรื่องของทิศทางลมต่างๆ มันก็ตอบโจทย์ตัวสถาปัตยกรรมกับแนวคิดมันไปด้วยกันในทิศทางเดียวกัน ก็เป็นแนวคิดที่ผมคิดว่า มันค่อนข้างฉลาดแล้วก็น่าสนใจ
อย่างที่ทราบนะคะ แบบบ้านหลังนี้ค่ะจะได้รับการพัฒนาไปเป็นแบบก่อสร้างมาตรฐานนะคะ พร้อม BOQ และข้อมูลยืนยันการประหยัดพลังงานเชิงวิชาการไว้ให้ประกอบการตัดสินใจค่ะ อีกไม่นานค่ะ สามารถรอดาวน์โหลดแบบบ้านได้ฟรีนะคะ ทาง www.youngarchecohome.com อย่าลืมนะคะ Clean Energy for Life ใช้พลังงานสะอาดเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของทุกคน สวัสดีค่ะ